ที่เคยได้ยินว่าผู้หญิงเก่งเนี่ยยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆเคยอาจจะอ่านหรือว่าจะได้ดูทีวี
ค่ะ อือฮึ อ่าฮะ
มาเจอตัวเป็นๆยอมรับเลย
นี่คือผู้หญิงคนเก่ง
คนนู้น
ของเรา
ใช่
ยอดเยี่ยมมาก
ผู้หญิงเก่ง
7 ปีนี้เขาบอกว่าได้ขึ้นมาเป็นมือขวาแล้วด้วยฟังแล้วรู้สึกไงบ้าง
ทีแรกเนี่ย <laughs> พี่เขา
ค่ะ
เวลาเขาจะให้ใครทำอะไรให้เนี่ย ข้อหนึ่งเขาจะดู โหงวเฮ้งหรือว่าดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็เขาบอกหลายๆครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาดูแล้วเนี่ยคนเนี้ยไม่ใช่
อืม
แล้วแต่เขาวางใจเรา
อืม ก็คือมองแบบแต่ว่าสุดท้ายแล้วไปไปมาๆเนี่ยเราสามารถเอาชนะใจเขาได้แล้วอยู่กับเขาก็มีความสุขด้วยเหมือนกันเขาให้เราเขา
พัฒนา
ทำอะไรให้เราประทับใจแบบสุดๆบางครั้งตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา
ประทับใจหลายเรื่องไม่ว่าจะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไม่ว่าจะการเป็นผู้ให้
อืม
ไม่ว่าจะการพัฒนา
ค่ะ
คนรอบข้างไม่พี่เขาไม่ใช่ให้กดคนรอบข้างนะจะให้คนรอบข้างพัฒนาจะ
ค่ะ ก็ให้โอกาสทุกคน
ให้โอกาสให้ความรู้ให้เรียนรู้ แล้วก็
อือฮึ
ส่งเสริมอะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้รับประทานอาหารร่วมกันนะคะในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้าเรียกได้ว่าวันนี้มาตั้งแต่ด้านล่างที่เป็นหน้าออฟฟิศใช่ไหมคะจะไปถึงส่วนของออฟฟิศแล้วก็โรงงานจนมาถึงห้องส่วนตัวจริงๆก็คือห้องนอนของเธอแล้วก็ลูกๆนะคะแล้วก็ยังมีห้องรับประทานอาหารด้วยแต่ละชั้นค่ะเห็นความแตกต่างของ section อย่างชัดเจน โดยเฉพาะชั้นนี้นะคะเหมือนกับรีสอร์ทอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันค่ะวันนี้ค่ะประมาณเวลาบ่ายสองครึ่งนะคะก็จะเป็นฉากสุดท้ายค่ะจะเป็นฉากในส่วนของการสรุป รายละเอียดเนื้อหาทั้งหมดของรายการที่เราถ่ายทำกันมานะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาดูชั้นดาดฟ้ากันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปปิดจบรายการกันตรงนั้นเลยค่ะ
เรื่องทุกเรื่องสำคัญ เพียงแต่จัดลำดับความสำคัญ
ค่ะ
จะลูกหรือจะงาน ไม่ได้มองว่าต้องลูกมาก่อนหรืองานมาก่อน
อือฮึ
อะไรสำคัญมากที่สุด
ในช่วงระยะเวลานั้น
ในช่วงระยะเวลานั้น แล้วก็บริหารเวลาให้ดีเท่านั้นเอง
ก็ขึ้นมาอยู่บนชั้นสุดท้ายของสถานที่แห่งนี้แล้วนะคะเดินกันมาอย่างที่บอกไว้ว่าตั้งแต่ข้างล่างเลยหน้าเป็นโรงงานมาก่อนขึ้นมาเป็นออฟฟิศนะคะแล้วก็ยังมีที่พักผ่อนส่วนตัวของคุณแม่แล้วก็ลูกๆด้วยนะคะรับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆแบบนี้นะคะก็
ค่ะ
รู้สึกว่าแหมวันนี้ได้รับสาระความรู้จากคุณกรภัคร์มากมายจริงๆมีโอกาสได้พูดคุยหลายครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เต็มอิ่มที่สุดเลย
ค่ะ
นะคะได้มารู้จักกับตัวตนได้มารู้จักกับเนื้องานทั้งหมดนะคะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะยังสามารถพัฒนาต่อยอดออกไปให้กลายเป็นสังคมเป็นชุมชนแล้วก็เป็นครอบครัวได้แบบนี้มีความสุขมากๆขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้พูดทิ้งท้ายถึงเรื่องราวของชีวิตของตนเองค่ะว่าจะสามารถเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ยังไงบ้างคะ
ก็คงเหมือนชีวิตทั่วไปอะนะคะว่า คนเราเนี่ยมีชีวิตเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย มีสุขที่สุด แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยทุกข์ที่สุดนะคะ ในวัยครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย บอกได้เลยว่าวัยที่เป็นวัยเด็กเนี่ย จะเป็นวัยที่มีความสุข นะคะ อยากทำอะไรก็ได้ทำ แต่วัยเด็กสมัยนี้มันผิดกับเมื่อก่อนนะคะเด็กสมัยนี้เนี่ยอยากทำ ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ไม่ค่อยได้ฟังผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
นะอันนี้อาจจะ ไม่ดีนักแต่สำหรับตัวเองแล้วทั้งวัยเด็กวัยเรียนแล้วก็วัยทำงานวัยมีครอบครัวแล้ววัยเป็นคุณแม่ บอกได้เลยว่า เหมือนละครตัวหนึ่งที่เล่นทุกบทบาทนะคะ อีกหน่อยก็จะเริ่มเล่นเป็นทั้งคุณย่าคุณยายในอนาคต แต่ถามว่าเล่นทุกบท สำคัญกับชีวิต
ค่ะ
เหมือนมนุษย์เราปกติทั่วๆไปทุกคนก็มีบทบาทและหน้าที่ของแต่ละคน
อือฮึ
แต่เราจะทำหน้าที่หรือเป็นตัวละครในช่วงระยะเวลานั้นๆเนี่ยได้อย่างไร ด้วยตัวเองนะคะด้วยความมีความหน้าที่ความรับผิดชอบ ทั้งต่อตัวเองต่อครอบครัวแล้วก็ต่อสังคม จะทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องมองสิ่งแวดล้อมทุกๆด้าน
อือฮึ
ก็เลยอยากฝากว่าชีวิตมันเหมือนละครจริงๆละคร เป็นทั้งตัวนางเอกแล้วก็นางร้าย
ค่ะ
นะคะในขณะเดียวกันก็ เป็นทั้ง ผู้รับใช้แล้วเป็นคนรับใช้ หลายหลายบทบาทที่เล่นมาบอกได้เลยว่าณถึงจุดนี้เลยว่า ถึงจะเล่นมาหลายบทบาทเจอชีวิตมาเยอะแล้วสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตก็คือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ยืนอยู่วันนี้ให้ยืนได้ ยืนอย่างคนมีสติ สมาธิปัญญาที่พูดกับตัวเองบ่อยๆตื่นเช้ามา ก็พูดเลยวันนี้ต้องมีสติแล้วก็มีสมาธิปัญญามันจะมาก็คงฝากไว้ว่าตรงนี้ว่า
ค่ะ
ทุกๆท่านที่มีบทบาทและหน้าที่แต่ละท่านก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดปัญหามีไว้แก้ไข นะคะ แต่ความสุขที่เราจะได้เนี่ย เราต้องทำมันขึ้นมาสร้างมันขึ้นมา นั่งตรงนี้กับ คุณแนนก็มีความสุขแล้วนะคะ ได้เจอคนสวยๆ
เช่นกันค่ะ
เก่งๆเข้ามาเนี่ย วันนี้มีความสุขกับทีมงานที่มาด้วย แล้วก็มีความสุขกับการทำงานที่มีชีวิตอยู่กับทีมงานของ ฟาสเทคโน เองนะคะ ที่เราให้อะไรกับสังคม ให้อะไรกับ ลูกค้าเรา แล้วก็ ยังต้องการพัฒนา แล้วก็ทำวันนี้และวันต่อๆไปให้ดีขึ้น วันนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นะคะก็ติดตามกันได้ค่ะผลงานของคุณกรภัคแบบนี้นะคะเชื่อว่าจะมีการต่อยอดเพิ่มขึ้นในอนาคตแน่นอน www.fasttechno.com นะคะ
ค่ะ .com ค่ะ
ส่วนของรายการเช่นกันค่ะรายการ One Day with ceo ค่ะติดตามชีวิตผู้บริหารเก่งๆแบบนี้นะคะดูแล้วก็นำไปคิดปรับปรุงพัฒนาสินค้าแล้วก็บริการของตัวเองนะคะหรือว่าจะพัฒนาในส่วนของการใช้ชีวิตก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานรวมถึงคุณกรภัคขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สมัยก่อนพ่อแม่พี่สอนไปทำงานนี่บอกว่าต้องอดทนนะลูก นะทำงานเนี่ยเพิ่งทำงานเนี่ยชิ้นไหนไหนต้องอดทนต้องพยายามนะแต่เด็กพ่อแม่สมัยนี้
ค่ะ
ลูกอยู่ไม่ได้ไม่ไหวกลับบ้านนะลูก ที่บ้านเราก็ยังมีกินมันต่างกันไหมฮะแค่คำพูดอ่ะเด็กวันนี้ไม่ไหวฉันกลับบ้านดีกว่าพ่อแม่
นะคะ
คือที่สำคัญพ่อแม่แล้วส่วนตัวพี่สอนลูกบอกว่าถ้าทำงานต้องอดทนเราบอกเลยเนี่ยรุ่นแม่แม่บอกเลยสอนมาต้องอดทนต้องขยันต้องสู้ เนี่ยลูกก็ไม่ได้ยังไม่มาช่วยงานแม่ก็ไปทำงานที่อื่น